คือเราเรายังคงตั้งเป้าว่าเป็นการเป็นการประเมินสถานการณ์ของของลีก ซึ่งเราเพิ่งขึ้นมาฤดูกาลเนี้ยเพิ่งฤดูกาลแรกเนี่ยก็ต้องต้องรักษาที่นั่งเอาไว้ให้ให้เหนียวแน่นที่สุดแล้วปีหน้าเนี่ยผมเชื่อว่าด้วยด้วยมุมมองของ ของสโมสรที่เปลี่ยนไปนะครับมันก็จะทำให้เราเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะเป็นเป็นผู้ท้าชิงกับกับทีมต่างๆได้มากขึ้น
ไปข้างหน้าขอพวกเราจงร้องตะโกนว่า
ฝากถึงแฟนบอล Bangkok United นะครับหรือท่านใดที่อยู่ในกรุงเทพเขตดินแดงนะพญาไทอนุสาวรีย์ นะหรือว่าแถวรัชดาภิเษกไม่มีทีมไหน เชียร์ฝากเลยครับ Bangkok United ยุคใหม่มาเลยฮะมีทั้ง นักเตะหน้าตาหล่อๆนะครับแล้วก็ผู้เล่นที่มีความสามารถเยอะ นะครับที่สำคัญคือ เราเป็นทีมน้องใหม่ที่ กำลังที่จะร้ายไปที่สุดครับ
เปี่ยมด้วยศักดิ์ศรีอันยิ่งใหญ่เป็นเกียรติ
ผมมองว่าเราเรามองไปทีละแมตช์ดีกว่า ถ้าไปเยือนไปเยือนทีมใหญ่เราได้หนึ่งแต้มกลับมา เล่นในบ้านเราเราได้สามแต้มผมว่ามันก็มันก็เป็นสิ่งที่ดีก็ค่อยๆไปค่อยๆไปทีละแมตช์ดีกว่า แล้วก็ผมก็จะพยายามพยายามช่วยให้เต็มที่ที่สุดที่ที่จะทำได้ให้ให้ทีม รอดพ้นจากโซนตกชั้น
ก้องชัยให้ลั่นฟ้าขอพวกเราจงร้อง
ก็ฝากถึงแฟนบอลแบงคอกครับก็ เออไม่ว่าสถานการณ์ของทีมเป็นยังไงครับก็อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งท้อครับก็เข้ามาเชียร์มาช่วยกันเชียร์เป็นกำลังใจให้ให้ทีมแบงคอกอยู่รอดและปลอดภัยครับ